สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้ตื่นแล้วผมตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้วครับผม บรรยากาศ บ้านหลังใหม่นะครับ พี่น้อง บ้านหลังใหม่อยู่ที่ลำลูกกาคลอง7ครับผมเฟส
ห้องหกห้องหก
คลอง6ดิ
แม่น
นี่พ่อลุงทิศครับผม
สวัสดีครับนอนพักผ่อนครับ
ทิศนอนพักผ่อนครับกำลังพากันตื่นไปกินข้าวมาเมื่อกี้ครับ
ครับกำลัง ตื่น
อันอยู่ตามสภาพไปก่อนเนาะบ่ทันได้100%บ้าน
ครับครับ
ทำความสะอาดไว้ให้ซื่อบ่ทันได้มีหยังได้แต่
เพราะว่าบ้านโรงพยาบาลก็บ่มีนะครับบานประตู
นี่แหล้ว
เพิ่น <laughs> ก็สิได้มาเฮ็ดปรับปรุงให้อยู่
เพิ่นหมกตากชุดเลย เพิ่นกำลังสิปรับปรุงหัวแต่ปรับปรุงหมู่บ้านนี่เนาะ
เออ
ทางถัดไปก็เป็นพระเอกของเรานะครับผมน้องเต้ยรังสิมันครับ
เอกใหญ่
โอ้นะ
<laughs> ว่าเอกใหญ่ตัวเนาะคนบ่ใหญ่เนาะ
กำลังตื่นกำลังตื่นพระเอกไงเขาเรียกว่าพระเอกไงไงก็มูสัตว์
เออ แม่ว่าเอกใหญ่ คนผู้ใหญ่เนาะคนผู้ใหญ่
ถัดไปหันก็จะเป็นเมลี่นะครับผมนี่แหละนอน ของไพ่ของมันพี่น้อง ของไพ่ของมันนะครับผมชั้นสองก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกแดนเซอร์ที่โอ้หลายๆคนข้างบนนะครับ ผมขึ้นบ่ได้ชั้นสองผมเลยนอนข้างล่างพี่น้อง ผมอยู่ชั้นสองนะครับ พัดลมบอลก็ซื้อไว้ให้คนละตัวนะครับ บ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับผมเป็นสองหลังติดกันเลยนะครับผมทะลุหากันได้เลย จะเป็นร้านเสริมสวยเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
พักได้ประมาณ60คนได้อยู่
ชั้นบนเป็นไหนผมไม่ได้ขึ้นไปอยู่
ยังอีกหลายห้องยังอีกหลายอยู่ว่าซั่น
เป็นห้องบ่
เออเป็นห้องเป็นห้องแต่ว่าได้พักประมาณ60คนได้ง่ายๆบ่ครับนะ
มีที่นอนที่หยังพร้อมเห็นแต่จิมอเนาะ
แม่น
นอนแบบนี้ก่อนนี่พี่น้อง
อยู่เนี่ยบรรยากาศ
บอสเป็น
เออเห็นเลย
ให้ อา บอสเป็นให้อาซื้อมาให้บ้างสวยๆนี่ครับ แล้วบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ย่ามกินข้าวอยู่พูนถ่ายซอย <laughs> ก็พอลงเมื่อกี้ครับ
ก็
ไปพายเบื้องด้านหน้าพี่น้องแล้วเก็บบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อย
ไปเขาอยู่ ท้ายซอยครับเมื่อกี้นี่
ถ่ายซอยอาหารตามสั่งพี่น้อง เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับผมเป็นไงครับผม นี่มินิบัสจอดพี่น้อง มันก็จะเป็น ผมที่ผมจำได้นะพี่น้องเนี่ยบ้านตรงนี้น่าจะเป็นของอาจารย์นักดนตรีเก่าเก่า บ้านหลังหนึ่งอะอยู่โซนนี้แหละเป็นของนักดนตรีเก่านะพี่น้องแต่เป็นเซาๆแล้ว นี่เป็นสวน สวนจั่งซี้นะพี่น้องเนี่ย สวน สวน เล่นอยู่หน้าบ้าน มินิบัสของเรานะครับผมจอด มินิบัส แล้วก็จะเป็นรถตู้นักดนตรีนะครับ นี่รถนักร้องพี่น้องมาฮอดเมื่อคืนนี้ครับ นี่ผมว่าจะเป็น เรือนพญาบิวตี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านเสริมสวยเก่าป่ะ น่าจะเป็นร้านเสริมสวยเก่านะครับผม ทางเข้าพี่น้อง ทางเข้า เป็นสองฝั่งติดกระจกสิ ติดกระจกสองฝั่งนี่นะเสริมสวยเก่าหรอกผมคิดว่าแน่นอนเลย นะครับผมเข้ามาก็จะเป็น นี่ครับผมฝั่งผมนอนตรงนี้แหละครับ ห้องนอนผมมีเตยมีพ่อลุงกับเมลี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทีมแดนเซอร์นะครับผมต้อง ว่าไปกวนสำหรับคนนอนนะครับ ทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ เฮ้ยนั่นเด็ นี่แดนเซอร์น้องนนท์นะครับยังอาบน้ำดิ
สวัสดีค่ะ จะอาบน้ำ
อาบน้ำ ตื่นกันแล้วพี่น้องครับผมตอนนี้เวลาบ่าย 2กว่าจะบ่าย 3แล้วนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องนี้ทะลุเลยป่ะ
บ่ได้ครับเพิ่นปิด
อ๋อปิดมันจะเป็นห้องทั้งบนมันปะ
แม่นตาม
อ๋อนี่ชั้นสองพี่น้องก็ขึ้นไปดอกคนนอนอยู่
นักดนตรีนอน
เออนักดนตรีนอนอยู่พี่น้องนักดนตรีนอน ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องเอ็มนะครับน้องเอ็มโตโตนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นล็อกนึงพี่น้องเป็นอีกล็อกนึงเลยนะครับ เป็นอีกล็อกนึงเลย บางอย่างก็ท่านอย่างเบิ้งเลยพี่น้องมาหมดผมคอยนอนเลยเมื่อคืนเลย อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นครัวหรือเปล่าครัวเก่าของเพิ่นว่านี่ เป็นครัวเก่านะครับผม ครัวจริงๆเป็นครัวจริงๆนะครับผม นี่ว่าสิ่งล้างจาน ปรับปรุงดีๆก็นี่อาจจะโอเคขึ้นนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาโอ้ยน้องเอ็มตื่นแล้ว เดินอาบน้ำได้แล้วเลยเออพาไป
ไปใส่
กิน
ไม่ไปค่ะ
นี่ไม่ไปค่ะ อยู่แบบสบายๆนะผมคำใส่นอนหันซีดมาล้ำนะครับ น่าจะเป็นห้องเก็บของ ไม่อยากย่างอะไรมองกับเพื่อนนอนนี่พี่น้องเกรงใจเพื่อนนะครับผมเกรงใจเพื่อนเพื่อนนอนชั้นสองก็เป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นแดนเซอร์บางส่วนนะครับผมแล้วก็เป็นนักร้องนะครับผมแต่ผมขึ้นบันไดยากผมก็เลยนอนตรงนี้เลยนะครับผม เอาตรงนี้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับ โอเคอยู่นะครับผมสาดนี่เพิ่นซื้อมาให้สาดตัวนี้ก็นิ่มแน่อยู่พี่น้อง โอเค นะครับพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบแล้วนะครับผมก็ มันก็มาเบิ่งทั้งหน้าทั้งเขาแต่สิ <laughs> แบบคือเก็บบรรยากาศโดยรวมให้เบิ่งคันจะขึ้นไปชั้นสองก็ขึ้นยากพี่น้องแล้วก็อีกอย่างนักดนตรีเพิ่งมาถึงตอน 11 โมงเช้านะครับผม แล้วเพิ่นก็พากันนอนอยู่นะครับผมพากันนอนพักผ่อนอยู่ก็บ่อยากไปรบกวนนะครับผมเกรงใจเพิ่นนะครับผมให้เพิ่นนอนอิ่มๆแล้วเพิ่นก็สิตื่นขึ้นมาหากินข้าวกินน้ำแกะเพลงกันตัวบัดนี้ครับฝั่งนั้นก็สิเป็นแดนเซอร์ก็สินอนอยู่ บางทีมันก็เป็นภาพบ่สมควรจั่งซี้เนาะมันก็เกรงใจเพิ่นเนาะพี่น้องเกรงใจนะครับผม เราก็ถ่ายตรงที่มัน เอาเฉพาะนะครับผม เก็บบรรยากาศก็ทางเขาทางยังเลยพี่น้องอยู่ที่เดิมเลยครับผมถ้าบ้านบอสนะก็จะเลยไปประมาณ200 เมตรนะครับผมทางเข้าเลยนะครับผมที่ผมมานอนอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม แล้วก็บ้านฝั่งตรงนี้คือยังเป็นบ้านนักดนตรีเก่าแหละพี่น้อง นักดนตรีเก่าที่เคยเซานะพี่น้อง เคยเซานะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่คลอง6เนาะคุณลุง
ก็หกโต
คลอง6ก็ผมปทุมธานีนะครับผม เฟส 5ป่ะ
เฟสสี่
เฟส 4ปทุมธานีนะครับผม ผู้ใดมีร้านเด็ดบุฟเฟ่ทะเลเผาแต่เพิ่นก็แชทมาหลายคนอยู่หรอกว่า
ปียลมเฟสสี่
บ้านฟ้าปิยารมณ์พี่น้องบ้านฟ้าปิยารมณ์เข้ามาเลยจากบ้านหลังเก่าประมาณ200 เมตรนะครับผม ชื่อเข้ามานี่ครับ ตอนนี้ คือพักรวมกันเลยพี่น้องครับผมพักรวมกันหมดเลยนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ จักมือวะ พุ่นละวันที่26พุ่นละกลับพี่น้อง 26 กลับ
อืมประมาณนั้น
26เราก็ไปอุบล
ครับ
ตาลสุม
ก็มา
กลับมา28
ปลวกแดงปลวกแดงบ่
ยิบบ้าดิ28หมอชิด2อันนี้
เออป 12
28 หมอชิด 2ค่อยไปอุดร
เออ
อุดรไปหมอชิด2
กับปลวกแดง
หมอชิด2อ๋อหมอชิด2 เรามาอ้อมน้อย
วันกับอ้อมน้อย อ้อมน้อย31เด้
แม่นครับ ส่งท้าย เดินสายรอบนี้น่าจะเป็นวันที่31ครับผมอ้อมน้อยเป็นนาริตะไลฟ์รอบที่60น้ำนะครับพี่น้องแต่ได้เบิ้งฮอดแค่วันที่เท่าไหร่วะ3งานไหม ได้ดูแค่3 งาน
ฮอดวันที่23นี่บ่จัก
แม่นประมาณ23นะครับผม ประมาณ23นี่นะครับพี่น้องใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
เจ้าของ เจ้าของงานเพิ่นก็สิมาวันที่23ครับ
ไป
เจ้าของงาน
เอามา
หนูน้อยนาริตะ
หนูน้อยนาริตะมาเนี่ยแหละอยู่นี่ก็มาตอนนี้ก็อยู่นี่เลย
มา เจ้าของงานเพิ่นอยู่
เพิ่นสิรอไปอัดรายการนะ
บอด
เพิ่
บอดใหญ่เนาะ
นสิรอไปอัดรายการน่ะ
บ่
แม่นไปอัดรายการซุปเปอร์มัม
อืม
ไปอัดรายการซุปเปอร์มัมนะครับ
เอายิงน้อยก็ไปมาคือกันครับ23มื้อคืนก็
เมื่อคืนบ่ได้ขึ้นว่าจะขึ้น
ได้ขึ้นเวทีบ่
เมื่อคืนบ่ได้ขึ้นได้ฝนตก
บ่
ฝนตกไม่ได้ขึ้นนะครับผมน้องนาริตะเมื่อคืนครับผมฝนแบบตกตลอดแต่บ่แห้งก็พอเล่นได้พี่น้องก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับผม
คนหลายบ่ล่ะเมื่อคืนบ่ได้บ่
บ่ฮอดพัน
โอ้
คนย่านฝน
มัน เขาย้านฝนเนาะ
ย่านฝนมันย่านฝน นะครับผมนี่ล่ะบรรยากาศใช้ชีวิตอยู่กทมหลายมื้อพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้เนี่ยว่างนะไปไสก็ได้ <laughs> มีหม้องไปดอกว่า <laughs> สวนแหน่เด้อผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ได้สวนแหน่สวนไปกินนั่นกินนี่ <laughs> สวนแหน่เด้อ
อืม
ตอนนี้อยากบุฟเฟ่ต์ทะเลเผาเคยโพสต์ไปแล้วมื้อเช้ามีหลายร้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนนะครับดู สถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะเป็นจั่งใด
ส่วนลุงทิพย์นำไปเด้อบ่มี FC คือกัน
สวนลุงทิศนำไปเด้อซั่น บรรยากาศที่ใช้ชีวิตอยู่กทมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าง มื้อนี้ว่างพรุ่งนี้เราอยู่ที่หมอชิต 2
แหนมงเยียงบ่จอมงเยียงบ่
บ่ อย่างไร
อืม
พรุ่งนี้อยู่หมอชิต2นะครับผมพรุ่งนี้หมอชิต2 24อยู่บางพลีเนาะ
บางเสาธง
บางพลีบางเสาธงพี่น้องอยู่ได้ยินอยู่ อย่าง33นี่แหละโครงการ3
25บ่24บ่
24
25อยู่ไส
25ปอกุ้งเผา
โอ้ปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้าปอกุ้งเผานะครับผมอยู่ยาวๆเลยครับผมเสร็จ25แล้วนะ26จะเดินทางกลับไปอุบล
อุบล27บ่
นั่น26มื้อนึงเขาสิเข้าบ้านพักเลยคือจะไปอุบล
อื ไปพักอยู่ สำนักงานก่อนนะครับ
โอ้กลับสำนักงานก่อนนะครับผมไป
เพราะว่า 27
ยโสธร 27อยู่อุบลตาลสูง
ตามตรงศูนย์
อยู่ไกลวะ
ก็พู้นแหล้วรอพี่มูลพู้นแหล้ว
อยู่หมุนมักสาหารน่ะ
แต่มันอยู่คนละฝั่งมูลนะ
โอ้ นะครับผมพี่น้องรอให้ติดตามเป็นกำลังแรงใจแล้วกันนะครับผมทีมงานเรา on tour ยาวเลยนะครับผมกรุงเทพเป็นส่วนหลายกรุงเทพระยอง มีต่างจังหวัดมีแค่อุดรกับอุบลนะครับผม อุดรน่าจะเป็น29อุบลวันที่27นะครับผม28เราเข้ากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาส่งท้ายคลิปนี้แหละครับผมพี่น้องก่อนสิไปหาอาบน้ำไปกินข้าวกินน้ำกินข้าวตอนแรกนะครับผมส่งท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทุก Subscribe เด้อขอบคุณนะครับสุขุมสุขนัเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม คร บ ครับผม